วันสงกรานต์แค่คิดจะอวยพรเพื่อนแบบนี้ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญ แค่อ่านก็จั๊กจี้แล้ว มาเขียนคำอวยพร 5 สไตล์ให้เพื่อนยังไงให้โดนใจ ไม่จั๊กจี้ ที่เพื่อนอ่านแล้วต้องร้อง เฮ้ย โคตรเท่ สไตล์แรกอวยพรแบบจริงใจ ขอให้ชีวิตลื่นไหลเหมือนน้ำ โดนสาดแต่ไม่โดนเท มีความสุขเหมือนขันน้ำ เต็มตลอดปี 2. อวยพรแบบหยอดขำๆ สงกรานต์ปีนี้ขอให้โชคดี มีเงินทองไหลมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ และมีแต่คนอยากยืม 3. อวยพรแบบให้กำลังใจ ขอให้เจอแต่คนสาดน้ำ ไม่ต้องเจอคนสาดดราม่า ขอให้เปียกแค่น้ำแต่ไม่เปียกกับปัญหาชีวิต 4. อวยพรเพื่อนคนโสด วันสงกรานต์ขอให้เธอเจอคนดีๆ ที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจ แต่ถ้าไม่เจอก็มาเล่นน้ำกับเราไปก่อนละกัน และสุดท้ายอวยพรเพื่อนอกหัก สงกรานต์นี้เปียกแค่ตัวไม่เป็นไร แต่ถ้าเปียกปอนทางใจ เดี๋ยวพาไปล้างใจเอง อย่าลืมเขียนด้วยปากกา Quantum Dolly Daiichi Color Gel 10 สีนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น หมึกสีสันสดใส เขียนลื่นแห้งไว และน้ำหมึกกันน้ำ นี่คือ 5 คำอวยพรให้เพื่อนวันสงกรานต์ที่โดนใจ ไม่จั๊กจี้ แต่โคตรเท่ เลือกสไตล์ที่ใช่แล้วเขียนให้เพื่อนกันเลย